เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
นางหนูเป็นไรหรือเปล่า ไปหาหมอไหมเดี๋ยวป้าพาไป
ไม่เป็นไรจ้ะป้า
บิวบิว
พี่
เป็นไรไหมบิว
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ เรากลับบ้านกันเถอะนะพี่ ขอบคุณนะคะป้า
เฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย ลูกไข่วะเนี่ย ป่านนี้พ่อแม่คงตามหากันทั่วแล้วสิเนี่ยไปะเดี๋ยวยายพาไปหาตำรวจ ยายจ๋าหนูชื่อเอวาจ้า แม่กับพ่อหนูยากจนไม่มีตังเลี้ยงหนู เลยยกหนูให้ยายหวังว่ายายจะใจดีกับหนูนะจ๊ะ นี่พ่อแม่เองเอาเองมาให้ข้าเลี้ยงเหรอเนี่ยโธ่น่าสงสารจังไปะกลับบ้านกับยายนะ
ลูกแม่
ไม่เป็นไรนะบิว ลูกเราอะ ไปอยู่กับคนใจดี ลูกเราต้องปลอดภัยแน่ๆ
อย่าร้องนะลูกนะ
กลับมาแล้วครับแม่ โอ้ยเหนื่อยจัง เฮ้ย แม่ อะไรกันเนี่ย ผมไปทำงานแค่วันเดียวนี่แม่มีลูกใหม่แล้วครับ
ลูกบ้าอะไรเหรอ แม่แก่จนปูนนี้แล้วจะมีลูกได้ยังไง
ผมล้อเล่นครับแม่ แล้วนี่แม่ไปเอาลูกหลานใครมาครับเนี่ย ลูกข้างบ้านเหรอครับ
ไม่ใช่ เหมือนพ่อแม่เขาตั้งใจทิ้งให้แม่เลี้ยงอ่ะ
ฮะ นี่มันอะไรยังไงครับเนี่ย นี่ผมงงหมดแล้วเนี่ย
แม่ก็งงเหมือนกัน พ่อแม่เด็กน่ะ ตั้งใจจะยกลูกให้แม่เลี้ยงนะ ดูจากจดหมายที่เขียนมานี่
เฮ้ย โอ้โห แล้วทีนี้แม่จะเอาไงต่อครับ
จะเอายังไงล่ะ ก็ต้องเลี้ยงกันไปนั่นแหละ ชีวิตเด็กทั้งคนนะ
โอ้โห คนเราสมัยนี้นี่ก็เนาะ ทิ้งลูกได้ลงคอ เฮ้ย
เขาคงมีปัญหาชีวิตนั่นแหละ ก็เลยทิ้งลูกไว้ให้คนอื่นเลี้ยงอ่ะ
แล้วทีนี้ แม่จะเลี้ยงไหวเหรอครับ ผมว่า เราจ้างพี่เลี้ยงเด็กดีไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะ งั้นอุ้ยจัดการให้แม่หน่อยนะ
ได้ครับ เฮ้ย น่าสงสารจังเลย แม่ครับ พี่เลี้ยงเด็กที่แม่ให้หาเนี่ยได้แล้วนะครับ
แหมไวดีจัง ไหนล่ะ
เชิญครับคุณ นี่ครับแม่
สวัสดีค่ะ หนูเป็นพี่เลี้ยงเด็กค่ะ
เอ๊ะ หนู
โอ๊ย
นางหนู เป็นไรหรือเปล่า ไปหาหมอไหม เดี๋ยวป้าพาไป
ไม่เป็นไรจ้ะป้า
นี่แม่รู้จักเขาด้วยเหรอครับ
แม่เจอเขาวันที่แม่ได้เจ้าตัวเล็กมานี่แหละ อ้าว แล้วนี่หนูคลอดลูกแล้วเหรอ
เออ ค่ะ
โอ้ เพิ่งคลอดลูก แล้วมาทำงานแบบนี้จะไหวเหรอ
ไหวค่ะ
แล้วชื่ออะไรล่ะเราอะ
หนูชื่อบิวค่ะ
ถ้ามีลูกแล้วแบบนี้ น่าจะรู้วิธีการเลี้ยงเด็กเล็กสินะ เอวา ยายหาคนเลี้ยงหนูได้แล้วนะ หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ เปล่า
เอาละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณน่ะเริ่มงานตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ อาจจะต้องดูแลเด็กทั้งวันน่ะเพราะว่าแม่ผมอะแก่แล้ว แล้วผมก็ต้องทำงาน คุณโอเคไหม
โอเคค่ะ โอเคมาก
แล้วหนูมาเลี้ยงเด็กแบบเนี้ย ลูกหนูใครดูแลล่ะ
พ่อเขาอะค่ะ
เออ งั้นมาอุ้มเด็กมา
บิว
พี่
ตัวเล็กเป็นไงบ้างเนี่ย
พี่อะเสียงดังสิเดี๋ยวก็มีคนมาได้ยินหรอก ลูกอะสบายดีพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ป้าแกใจดีมากเลยพี่ซื้อแต่ของดีๆให้ลูกเราอะ
หรอ ดีจังเลยอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ป้าครับพอดีว่าผัวฉันมันแวะมาเยี่ยมนะจ๊ะ งั้นฉันขอตัวพาลูก พาเด็กเข้าบ้านก่อนนะป้าอากาศมันร้อนนะจ๊ะ รอตรงนี้ก่อนนะลูกอย่าดื้อนะเข้าใจไหม เดี๋ยวแม่ไปชงนมมาให้ เอวา เอวาหายไปไหนอะเอวาเอวา เอวาลูกแม่เอวา เอวาเอวาอยู่ไหนอะ
บิว คุณเป็นอะไร
คุณอุ้ยคะเอวาหายไปค่ะ
ฮะ นี่คุณถามคุณแม่หรือยังเนี่ย
เออาโวยวายอะไรกัน
ป้าคะเอวาอยู่กับป้าหรือเปล่าคะ
ไม่นะเอวาอยู่กับเธอไม่ใช่เหรอ
ป้าเอวาหายไปไหนไม่รู้ค่ะเอวาหายไปอะ ทำไงดีอะคะ
เอ๊ะ หรือว่าแม่เข้ามาเอากลับไปแล้ว
เป็นไปไม่ได้ค่ะป้าเมื่อกี้ยังนอนอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ ป้าคะหนูว่าเรามาช่วยกันตามหาเอวาดีกว่านะคะ
ไม่เอาละ ไม่อยู่ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเลี้ยง
ป้าพูดแบบนี้ได้ยังไงอะคะเด็กทั้งคนนะป้าป้าไม่เป็นห่วงเหรอคะ
แล้วเองเป็นอะไร ทำไมต้องห่วงออกนอกหน้านอกตาขนาดนั้น
จะไม่ให้หนูห่วงได้ยังไงอะคะป้าก็เด็กคนนั้น เป็นลูกของหนูอะ
ฮะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
เด็กคนนั้นเป็นลูกของฉันเองค่ะ คุณช่วยฉันตามหาลูกด้วยนะคะ นะ
ฉันว่าแล้วเชียว ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ เธอก็คงไม่สารภาพออกมาสินะ
นี่ป้ารู้เหรอคะ
พอนึกดูดีๆวันที่ฉันเจอเด็กคนนี้เธอก็อยู่ในเหตุการณ์ แถมเธอยังมาสมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ที่สำคัญฉันเคยเป็นแม่มาก่อน ฉันเห็นสายตาเธอที่มองเด็กเหมือนสายตาที่แม่มองลูก แล้วแบบเนี้ยจะไม่ให้ฉันสงสัยได้ยังไง
ป้าคะ หนูขอโทษนะคะ เรื่องนั้นหนูจะเอาไว้อธิบายทีหลังนะคะป้า แต่ตอนนี้ป้าช่วยหนูตามหาลูกก่อนนะคะ
เอวานอนอยู่บนห้องฉันนู่นแน่
เอวา เอวาลูกแม่ เอวา เอวาลูกแม่ เอวาลูก แม่ใจหายใจคว่ำหมดเลยลูก ฉันขอโทษนะคะป้า คุณอุ้ย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักลูกนะคะ แต่เพราะว่าฉันรักลูกมาก ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ ตอนนั้น ฉันกับหัวมืดแปดด้าน มองไม่เห็นทางออก กลัวว่าลูกจะต้องอดไปด้วย แล้วฉันก็เห็นป้าท่าทางดูใจดี ฉันก็เลยคิดว่าถ้าฉันยกลูกให้ป้า ลูกต้องมีความสุขแน่ๆ ฉันกับผัวเลยตัดสินใจวางแผนเอาลูกไปให้ป้าเลี้ยง ฉันได้แต่แอบคอยส่องอยู่หน้าบ้านดูว่าลูกจะเป็นยังไงบ้าง จนกระทั่งฉันเห็นประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงเด็ก ฉันก็เลยมาสมัคร ก็หวังว่าจะได้อยู่กับลูกอีกครั้ง ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันหลอกพวกคุณน่ะ ฉันยอมเป็นคนไม่ดี ฉันขอแค่อย่างเดียวอะ ให้ลูกฉันได้กินอิ่มนอนหลับก็พอ
พอแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรแล้วฉันเข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว ที่ฉันเอาเอวามาซ่อนน่ะก็เพื่อจะเช็คให้แน่ใจ ว่าเธอเป็นแม่เอวาใช่ไหม
ป้าคะ แล้ว ป้าไม่โกรธเหรอคะ
ทำยังไงได้ล่ะ ก็ชีวิตเธอลำบากนี่ ก็เลยต้องทำแบบนี้
แล้ว ป้าจะไล่หนูกับลูกไหมคะ
เรื่องลูกน่ะเธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันดูแลอุปการะเอง ส่วนเธอน่ะก็มาทำงานที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่เลยจะได้ดูแลลูกด้วย
จริงเหรอคะ นี่ป้าพูดจริงๆเหรอคะ
แล้วผัวเธอล่ะ ที่บ้านฉันเนี่ยขาดคนสวน จะชวนมาก็ได้นะ จะได้อยู่กับลูกพร้อมหน้าพร้อมตา
ป้าคะ หนูมองคนไม่ผิดจริงๆอะ ขอบคุณนะคะ ที่เมตตาพวกเรา
ไม่เป็นไร ถ้าเงินที่ฉันมีจะช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งฉันก็ยินดี
ป้าใจดีมากๆเลยอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกลุกขึ้นเถอะ ไม่เป็นไร ต่อไปเนี้ยไม่ต้องกังวลแล้วนะ